ตรงที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่นะครับ นี่คือลิฟต์แก้วของห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้ามี KFC มาเปิดแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังมี entertainment ต่างๆ รายล้อมห้างพาต้า ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารผับบาร์ นี่คือบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมกันครับว่าตอนนี้ปิ่นเกล้าณปัจจุบันนะครับ คืออยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชมสวนสัตว์นะครับ ข้างบนชั้น 7 เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ปิดตำนานอ่างทองคำย่านปิ่นเกล้านะครับ ปีพ.ศ. 2564 ด้วยวิกฤตโควิด -19 นะครับทำให้อาบอบนวดชื่อดังของปิ่นเกล้าตัดสินใจประกาศขายต่อกิจการ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน นี่เป็นคลิปแรกของปี 69 นะครับ วันนี้พาทุกคนมาเดินย้อนเวลาหาอดีตกันย่านฝั่งธนนะครับ เราจะย้อนรอยประวัติปิ่นเกล้าในรอบ 50 ปีนะครับ จากอดีตชุมชนเล็กๆ สู่หนึ่งในย่านที่เจริญที่สุดในฝั่งธนบุรี ปิ่นเกล้าเป็นชื่อย่านของคนฝั่งธน น่าจะคุ้นเคยกันดี แต่รู้หรือไม่ว่าในรอบ 50 ปีที่ผ่านมา เป็นทำเลที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดแบบเงียบๆ จากชุมชนเล็กๆ ในอดีตนะครับ จนมาเป็นที่หนึ่งในย่านนี้ และมีความคึกคักที่สุดในย่านฝั่งธนบุรีของกรุงเทพ เอาละครับ เราจะมาไล่ไทม์ไลน์ดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง จุดเริ่มต้นเมื่อ 50 ปีก่อน ก่อนหน้าปีพ.ศ. 2526 ย่านปิ่นเกล้าในยุคก่อนเริ่มต้นด้วยการเป็นชุมชนเก่าแก่บริเวณบางกอกน้อย ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานศึกษาและโรงพยาบาลชั้นนำที่เก่าแก่ของประเทศไทย เช่น ม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2477 และโรงพยาบาลศิริราชสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2431 โรงเรียนสตรีวิทย์สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2443 หลังจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2516 ก็ทำให้ย่านนี้เป็นจุดพักกินข้าวและการพบปะของผู้คนก่อนจะเดินทางข้ามไปฝั่งพระนคร หรือคนที่ต้องการที่จะเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียง เช่น นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี เข้าสู่การเปิดตัวความเจริญยุคแรกสู่ปิ่นเกล้าด้วยห้างลิฟต์แก้วและคิงคอง ตรงที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่นะครับ นี่คือ ลิฟต์แก้วของห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ เมื่อครั้งอดีต แต่ตอนนี้น่าจะรื้อตรงแก้วออกไปแล้วนะครับ เหลือแค่เป็นรางของลิฟต์ ด้านรอบห้างนะครับ มีการกั้นพื้นที่นะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้ามี KFC มาเปิดแล้วนะครับ ในปีพ.ศ. 2526 ห้างพาต้าปิ่นเกล้าซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในธนบุรี จุดเด่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับปิ่นเกล้า สามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศด้วยลิฟต์แก้วแห่งแรกของประเทศไทย พร้อมทั้งมีสวนสัตว์บนห้างแห่งแรกและคิงคองเจ้าบัวน้อย นอกจากนั้นยังมี entertainment ต่างๆรายล้อมห้างพาต้า ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ผับบาร์ สนุกเกอร์ และยังเป็นศูนย์รวมของผู้คนในย่านนี้ นัดพบปะสังสรรค์กัน ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แทบจะไม่มีที่เดิน ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืน ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ ห้างพาต้านี้ดังจริงๆ ในช่วงปีพ.ศ. 2527 ถึงปีพ.ศ. 2535 ห้างเวลโก้ปิ่นเกล้าเปิดให้บริการ หลังจากช่วงนั้นความนิยมของการดูหนัง ได้เจริญเติบโตอย่างมากของผู้คนในย่านนี้ โดยได้ชูจุดขายด้วยการมีโรงหนัง 3 โรงในห้าง และยังเป็นห้างที่เรียกว่าทันสมัยและใหญ่ที่สุดในปิ่นเกล้า รวมถึงกรุงเทพอันดับต้นๆในยุคนั้นด้วย การเปิดตัวของห้างเวลโก้นะครับ ยิ่งทำให้ย่านนี้คึกคักขึ้นไปอีก และไม่ใช่แค่เป็นที่รู้จักของคนในย่านนี้เท่านั้น ยังสามารถดึงดูดผู้คนจากฝั่งพระนครให้มาใช้บริการด้วยครับผม ตรงนี้คือที่ตั้งเดิมของห้างเวลโก้นะครับ และในอีกช่วงเวลาเดียวกันห้างเมอริคิงสาขาปิ่นเกล้าเปิดให้บริการ หลังจากความสำเร็จของพาต้าที่ดึงดูดผู้คนให้เดินทางมายังปิ่นเกล้า ด้วยการชูจุดขาย มีสวนสนุกขนาดเล็กอยู่ในห้างสำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่มีลูกและวัยรุ่น ด้วยสโลแกนเมอริคิงมีทุกสิ่งที่เลือกสรร สโลแกนนี้คนอายุเกิน 30 ปีหลายคนคงเคยได้ยินนะครับ บริเวณห้างโลตัสก็คือเป็นที่ตั้งเดิมของห้างเมอริคิงนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2535 นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ห้างเวลโก้ปิ่นเกล้านะครับ โดยไหม้วอดทั้งหลังนะครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ห้างเวลโก้จำใจต้องปิดตัวลงอย่างถาวร และรื้อถอนโครงสร้างเดิมไปแล้ว ก็มีข่าวลือนะครับว่าเป็นการวางเพลิงของคู่แข่ง แต่ก็แค่เสียงซุบซิบกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะครับ สังคมไทยชอบเสพข่าวลืออยู่แล้ว แต่สุดท้ายห้างเวลโก้ก็จำใจต้องรื้อถอนโครงสร้างเดิมเพราะเพลิงไหม้วอดทั้งหลัง หลังจากนั้นปีพ.ศ. 2538 ต้นกำเนิดเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ก็เกิดขึ้นณสถานที่ปิ่นเกล้าครับผม โดยมีกลุ่มทุนใหม่นะครับได้มาสร้างเป็นเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และกำเนิดเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แห่งแรกของไทยก็เกิดขึ้นที่ปิ่นเกล้าโรงภาพยนตร์ในรูปแบบซีนีเพล็กซ์ที่แรกของไทยที่รวมโรงภาพยนตร์และธุรกิจบันเทิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะโบว์ลิ่งและร้านค้าร้านอาหารต่างๆอยู่ในที่เดียวกัน โดยสร้างบนที่ดินแทนที่ห้างเวลโก้ปิ่นเกล้าที่ปิดตัวลงไปก่อนหน้านี้ โดยในยุคนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโรงภาพยนตร์ที่พร้อมไปด้วยความทันสมัยที่สุดในกรุงเทพที่เกิดขึ้นในย่านนี้ ในปีพ.ศ. 2559 นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ซ้ำรอยอีกครั้งนะครับ นับจากที่เคยไหม้ครั้งใหญ่ตอนที่ยังเป็นห้างเวลโก้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว โดยครั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ และปิดซ่อมแซมเป็นเวลา 4 เดือน กลับมาเปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้ ในปีพ.ศ. 2538 นะครับ กลุ่มเซ็นทรัล เห็นโอกาสเติบโตของธุรกิจ และ มีจำนวนผู้คนที่มีกำลังซื้อที่หลากหลายในย่านปิ่นเกล้า จึงตัดสินใจบุกตลาดโดยเปิดตัวห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าสู่ฝั่งธนบุรี แอดมินขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไม่ใช่สาขาแรกของเซ็นทรัลที่ฝั่งธนนะครับ แต่เป็นสาขาที่2นะครับ เพราะสาขาแรกคือเซ็นทรัลลาดหญ้าวงเวียนใหญ่นะครับ พอเซ็นทรัลเข้ามาก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สูงมากนะครับ ห้างเซ็นทรัลสร้างใหญ่มาก และรวมทุกอย่าง ไว้ในที่ที่เดียวกัน อย่างเช่นฟู้ดคอร์ทนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ มีรูปปั้นนักรบโรมันตั้งอยู่ เพื่อนๆในยุค 90 นะครับ คงเคยมากันแล้วก็น่าจะจำกันได้นะครับ ตรงถนนปิ่นเกล้านะครับ ยังมีสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้นะครับ ทุกคนก็คงจะพอคุ้นเคยกันครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆดูนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ ถ้าใครจะเดินทางไปทางภาคใต้หรือว่าทางภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ จะต้องมาขึ้นรถโดยสารที่สถานีขนส่งสายใต้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้นะครับรถติดนะครับ การจราจรติดขัด จึงได้ย้ายไปอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นได้แค่ เป็นบขส.ที่ขนส่ง ผู้คนในแถบชานเมืองนะครับ ไม่ได้เดินทางไปถึงภาคใต้แล้วนะครับ ย่านปิ่นเกล้านะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ห้างเก่าไปห้างใหม่มา ในปีพ.ศ. 2546 นะครับ เมอริคิงสาขาปิ่นเกล้า ประกาศปิดตัวลง หลังเปิดดำเนินการมาทั้งสิ้น 14 ปีนะครับ เนื่องจาก เผชิญกับสภาวะการแข่งขันที่ดุเดือด และเศรษฐกิจซบเซานะครับ หลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งปีพ.ศ. 2551 หลังจากที่ห้างเมอรี่คิงปิดตัวแล้วทิ้งร้างมาหลายปี ในที่สุดโลตัสปิ่นเกล้าก็ได้เข้ามาซื้อต่อและเปิดให้บริการแทนที่ห้างเมอรี่คิง ในปีพ.ศ. 2560 ถึง 2563 นะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ตัดผ่านมาที่ปิ่นเกล้า โดยใช้สถานีที่ใกล้ที่สุดคือบางยี่ขัน การมาของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับทำให้แบรนด์ดัง คอนโดชั้นนำของประเทศมุ่งมาจับจองพื้นที่ตามแนวใกล้รถไฟฟ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าชมบริเวณในพื้นที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ว่ายังมีอะไรที่หลงเหลือให้พวกเราได้ดูบ้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงสวนสัตว์ที่ชั้น 7 นะครับ ลิฟต์มาแล้วครับ ขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศของแต่ละชั้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงชั้น 7 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ มาเราจะไม่เข้าไปใน พื้นที่ของสวนสัตว์นะครับ ให้ทุกคนดูบรรยากาศภายนอกที่สามารถมองเห็นได้นะครับ อันนี้นกจริงนะครับ ก็ยังดูมีสภาพที่สวยงามอยู่นะครับ
จันทร์ค่ะ
ปิดวันจันทร์ ค่าเข้าชมก็ตามที่ติดไว้นี่เลยใช่ไหมครับ ดูนะครับว่าใครยังพอจำบรรยากาศเก่าๆครั้งก่อนได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ
นี่ครับบริเวณภายในก็น่าจะเป็น ช่วง renovation นะครับ น่าจะยัง ไม่ได้ปิดหรือว่า หรือถอนตึกแน่ๆครับ เพราะว่ามีร้านค้า ต่างๆก็เริ่ม มีเข้ามาแล้วครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างของ ห้างพาต้านะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินดู รอบๆนะครับ เราไปดูตรงด้านหลัง แพนด้าซุกี้ครับ ตรงนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นผับนะครับ
นี่คือบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับที่ผมเคยมาถ่ายไว้นะครับเดี๋ยว ทุกคนดูไปพร้อมกันครับว่าตอนนี้ปิ่นเกล้าณปัจจุบันนะครับคืออยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ตอนนี้ร้านที่ยังมีอยู่นะครับก็เป็นร้านคาราโอเกะยุค 90 นะครับใครอยากโชว์ลูกคอก็มาได้นะครับ ร้านนวดนะครับแต่ว่าเป็นนวดแผนโบราณนะครับโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ใต้ห้างนะครับก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับใครอยากมาเที่ยวมาอุดหนุนก็มาได้เลยนะครับ ผมคิดว่านะครับในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับน่าจะมีการปรับปรุงห้างแล้วก็จะมีการค้าขายเกิดขึ้นนะครับ จะคึกคักหรือไม่คึกคักก็ เราก็ยังไม่รู้นะครับต้องรอดูต่อไปครับน่าจะเร็วๆนี้แหละ มีคนบอกว่าห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับปิดให้บริการชั้นต่างๆเมื่อ เดือนธันวาปีพ.ศ. 2564 นะครับเพื่อรีโนเวทครั้งใหญ่ในรอบ 39 ปี จริงหรือไม่จริงก็ไม่อาจทราบได้นะครับแต่เท่าที่เห็นอยู่คือสวนสัตว์ยังเปิดให้บริการทุกวัน ใครทราบก็คอมเมนต์มาในช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับจะไปดูอีกหมุดหมายหนึ่งที่สำคัญกับปิ่นเกล้าเหมือนกันนะครับไปดูเลยครับว่าเป็นอะไร ปิดตำนานอ่างทองคำย่านปิ่นเกล้านะครับ ปีพ.ศ. 2564 ด้วยวิกฤตโควิด -19 นะครับ ทำให้อาบอบนวดชื่อดังของปิ่นเกล้าตัดสินใจประกาศขายต่อกิจการ วาเลนไทน์ปิ่นเกล้านะครับประกาศขายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เนื่องจากไปต่อไม่ไหว ด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป สามารถซื้อบริการทางออนไลน์ได้โดยตรง และผู้ให้บริการก็ไม่โดนหักหัวคิวนะครับ ฟินๆกันทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการดูจากสถานบริการประเภทนี้เริ่มทยอยปิดตัวลงอย่างเห็นได้ชัด นี่คือการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจประเภทนี้นะครับ ในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีธุรกิจแบบไหนนะครับมาแทนที่ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเดินเดี่ยวทัวร์เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สัญญาว่าในปี 69 นะครับ จะมีคลิปดีๆเกิดขึ้นในช่องเดินเดี่ยวทัวร์นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ FC เดินเดี่ยวทัวร์มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ